เป็นคนที่ทำงานทุ่มเทชีวิตเลยอะค่ะ ถ้าเราเสียชีวิตอะสิ่งที่เราจะได้รับอะคืออะไรรู้ไหม เจ้าภาพงานศพหนึ่งคืน กับพวงหรีดหนึ่งพวงเท่านั้น แล้วคนข้างหลังเราอะครอบครัวเราใครจะดูแล เราล้มป่วยขึ้นไปเนี่ย ใครจะดูแล พี่ก็เลยพี่ชื่อพี่จีม อายุ ห้าสิบห้า ปีอยู่ปทุมธานีค่ะ อดีตพี่จิมอะก็เป็นพนักงานออฟฟิศเอกชนทำงานทางด้านไอทีมากว่า สามสิบสาม ปี งานไอทีเนาะมันต้องทำระบบให้ทันสมัย แข่งขันกับเวลาจะมีบริษัทเหมือนกับเราด้วย ซึ่งมันก็เหมือนเป็นคู่แข่งขัน แล้วพี่ก็ทำอาชีพเดียวมาตลอด ไม่เคยมองหาอาชีพที่สองเลย เพราะไม่ไม่มีความเชื่อเรื่องนั้น เพราะเชื่อว่าเราอะ ทำงานทางด้านนี้เราจะประสบความสำเร็จ เราก็พยายามขยันขันแข็งเรียนต่อเพื่อว่าจะมีเงินเดือนสูงแล้วจะประสบความสำเร็จ ชีวิตการทำงานของพิมก็เลยแบบเหมือนอดหลับอดนอนมาตลอดชีวิตกว่า สามสิบสาม ปีไม่ได้นอนเป็นอาทิตย์อาทิตย์ก็ได้นะคือน็อกรอบอะค่ะ ก็พบวิกฤตกับตัวเองนะ ไม่เคยลาป่วยเลยในชีวิตการทำงาน แต่ว่าช่วง ห้า ปีหลังเนี่ยพี่ป่วยเป็นโรคโรคนอนไม่หลับนอนเองไม่ได้เลยต้องพบแพทย์ เราเริ่มพักผ่อนไม่เพียงพอเนาะร่างกายมันสู้ไม่ไหว มันเริ่มเป็น hyperthyroid โรคต่างๆตามมาหมดเลยออฟฟิศซินโดรมอาหารไม่ย่อยกรดไหลย้อนเกือบทุกโรคของคนที่ทำงานออฟฟิศนั่นแหละ วิกฤตหนักๆคือพี่อะ ปวดหัวแล้วก็อาเจียน แต่มันก็เหมือนอาการของคนเป็นไมเกรนเนาะพี่ก็คิดว่าพี่เป็นไมเกรนไปหาหมอก็พบว่าเราอะความดันโลหิตสูงขึ้นจนถึงขั้นวิกฤตหมอก็เตือนว่าพี่จิมถ้าพี่จิมไม่ดูแลรักษาสุขภาพนะพี่จิมมีโอกาสเสี่ยงนะเส้นเลือดในสมองหรือหัวใจตีบหรือแตกตันไปก็ได้นะหรือพี่อาจจะเป็นสโตรกเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเป็นคนไข้ติดเตียงนะนึกถึงตัวเองนะว่าเราต้องกลับมารักตัวเองแล้วเราต้องแบ่งเวลามาดูแลรักษาสุขภาพตัวเอง ไปงานศพของ ท่านเพรสิเดนต์ท่านหนึ่งท่านน่ะก็เป็นคนที่ทำงานทุ่มเทชีวิตเลยล่ะค่ะและท่านป่วยเป็นมะเร็งเสียชีวิตดูเจ้านายเราสิท่านเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งอ่ะการเป็นโรคมะเร็งน่ะมันเสียค่ารักษาเป็นล้านนะ ถ้าจิมอ่ะไม่ดูแลรักษาสุขภาพเนี่ยคือเราจะเอาเงินที่ไหนใครใครจะออกให้เรา ถ้าเราเสียชีวิตอ่ะ สิ่งที่เราจะได้รับอ่ะ คืออะไรรู้ไหม เจ้าภาพงานศพหนึ่งคืน กับพวงหรีดหนึ่งพวงเท่านั้น แล้วคนข้างหลังเราอ่ะ ใครจะดูแลครอบครัวเราใครจะดูแลอันเนี้ย ในวันที่เขาพูดเนี่ยเรายังแข็งแรงอยู่ พี่จะไม่ได้คิดอะไรมากเลยแต่ในวันที่ป่วยเนี่ยคือความคิดเนี่ยมันก็ย้อนกลับมา ใช่แล้วล่ะถ้าวันเนี้ย คือวันนี้เราความดันโลหิตสูงเกิดเราล้มป่วยขึ้นไปเนี่ยใครจะดูแล พี่ก็เลยตัดสินใจ early retire เครียดเรื่องงานอ่ะมันหมดไปนะ
ครับ
แต่ว่ามันก็ยังเครียดเรื่องเงิน เพราะว่าหนึ่ง
อา
เราทำงานถึงเราจะได้เงินเดือนเยอะแต่แบบค่าใช้จ่ายมันก็เยอะเราก็ยังมีหนี้เรายังต้องผ่อนรถอยู่
ครับ
เงินเก็บเงินออมที่เรามีอยู่เนี่ยกับเงินที่เราได้ตอนเรา early เนี่ย มันคงไม่เพียงพอที่จะแบบดูแลชีวิตเราไปยันแบบโอ้โหแก่เฒ่าชราได้หรอกลองทำเพื่อออนไลน์มา แต่ มันไม่ประสบความสำเร็จหนึ่งคือมันต้องสต็อกของแล้วมันก็ต้องลงทุนหลายรอบแล้วเราก็มาจากไอทีเราพูดไม่เก่งเราไม่มีใครสอนเรา
อา ครับ อา ครับ
เราก็ทำอันเนี้ยเราก็เลยแบบเหมือนไม่ไม่ประสบความสำเร็จ มันก็ไม่มีคนสอนด้วยเนาะพอเราไปรับสินค้ามาแล้วก็เราก็อ้าวอ้าวแต่เดือนแรกมันก็เหมือนขายได้นะเพราะว่าเราขายคนใกล้ชิด
อา
เพราะว่าเขาก็ช่วยอุดหนุนเราพอเดือนสองเดือนสามมันขายไม่ได้เลยอะค่ะ
ครับ
มันก็สต็อกเต็มบ้านเลย ทุนหายกำไรหดทุนเริ่มจม
อา
แล้วเงินที่เรามีอยู่เนี่ยโอ๊ยตายแล้วเราก็คิดมากก็เลยเลิกเลิกไปหยุดไป จริง ๆ ต้องบอกว่าพี่อะทำมาเกือบทุกค่ายนะมีอยู่ในตลาด
ครับ
จนกระทั่งพี่อะมาเจอสัมภาษณ์คุณก้องสัมภาษณ์คน INDEEM ไม่ต้องตื้อง้อขอขาย
อา
พี่สะดุดคำคำนี้
อา
แล้วก็มีรายได้ สี่ร้อย บาทถึง สี่หมื่น วันต่อวัน พี่ก็เป็น เอฟ ซี เนาะเราก็อยากแบบอยากประสบความสำเร็จ เราก็รู้เอ๊ะคนอายุน้อยร้อยล้านเนี่ยประสบความสำเร็จยังไง
ครับ
ก็ไปศึกษาจนกระทั่งรู้ว่าคุณก้องอ่ะเป็นเจ้าของ อันนี้เราก็เป็นมีความเชื่อถือในระดับหนึ่ง เพราะว่าเราติดตามคุณก้องมาเป็นสิบสิบปี
ครับ
แล้วก็รู้ว่าอ๋อ INDEEM เขามีโรงงานนะ มีโรงงานผลิตสินค้าเป็นของตัวเอง มีสินค้านะเออ
ครับ
แล้วก็คือเขาอะธุรกิจการดำเนินธุรกิจเขาอะก็คือขับเคลื่อนโดยการผลิตสินค้าแล้วก็ส่งตรงถึงผู้บริโภค
ครับ
อย่างคนที่มาร่วมธุรกิจกับ INDEEM เนี่ย โดยไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง อ๋อ รายได้เกิดจากตรงนี้พี่ก็เลยโอเค
ครับ
อันนี้ไม่ใช่แชร์ลูกโซ่แน่นอน
ครับ
พี่ก็เออมั่นใจได้ จดสคบถูกต้องตามกฎหมาย วิธีการทำงานอ่ะ ก็คือประชาสัมพันธ์บอกต่อ
กังวลไหมที่จะเข้ามา
กังวลกังวล จริง ๆ ข้อนี้เป็นข้อที่พี่คิดหนักนะ แต่พี่ก็มานึกถึงว่าเอ้ยเวลาเราชอบอะไรเนี่ย
ครับ
เราเชียร์เต็มที่เลยโอ้โหเราโฆษณาเต็มที่เลยแล้วพี่ก็นึกถึงว่าเราไม่เราไม่ไปศึกษาธุรกิจ
อา
INDEEM ให้ดีๆสิแต่ถ้าเราชอบมากเนี่ย
ครับ
เราคงพูดจากใจได้ พี่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ
อืม
เริ่มต้นแค่สองคน พี่คิดว่าเออพี่น่าจะทำได้นะ
ครับ
มีทีมมีผู้นำมีคนสนับสนุนเรา เราไม่ได้ทำงานคนเดียวอะ
ครับ
ความกังวลเนี้ยเออเราก็น่าจะพอทำได้นะเออเราไม่ได้อยู่คนเดียว เราไม่เหมือนในอดีตที่เราต้องมาทำงานคนเดียวเนี่ย พี่ก็เออตัดสินใจทำแล้วก็เริ่มต้น
สำหรับคนที่อาจจะไม่มีประสบการณ์ก็สามารถที่จะเข้ามาทำได้ถูกต้องไหมครับ
ใช่ใช่
อามีรายได้กับ INDEEM ประมาณเท่าไรแล้วครับ
เริ่มมีรายได้หกหลักแล้วค่ะไปทริปได้ไปทริปสิงคโปร์
โอ้ โอ้
คือมันก็เหมือน เราได้ทำงานไปด้วยได้เที่ยวไปด้วย แล้วก็มันก็ไม่ได้ยากมันก็อยู่ในมือถือแล้วเราก็เป็นงานที่เราไม่เครียดเลยอะไรเงี้ย
ใช้แค่มือถือเพียงเครื่องเดียวจริงเหรอฮะ
ใช่ พอมาทำไอ้ <laughs> indeem ที่ไปต่างประเทศคือเอามือถือไปเครื่องเดียวเองก็คือทุกอย่างอยู่ในมือถือหมดเวลาสมมติคนติดต่อมาตอบมาเครื่องมือทั้งทุกอย่างอยู่ในมือถือหมดเลยมีต้นแบบคนสำเร็จอะมาสอนส่วนตัวเราเนี่ย
ครับ
แล้วแถมแบบเราบางครั้งเราไม่ต้องพูดเองซะด้วยซ้ำเราแค่บอกเออเราร่วมงานกับธุรกิจ indeem นะเป็นของคุณก้องอายุน้อยร้อยล้านก็สนุกแล้วก็ครอบครัว indeem ก็อบอุ่นนะคะทั้งแบบอันนี้ก็จะชอบมากว่าเออเราก็สนิทสนมเหมือนพี่น้องเหมือนครอบครัวกันจริงๆคนที่สนใจที่เขาอยากสร้างรายได้อยากเปิดโอกาสเหมือนอย่างพี่จิมอะอยากสร้างเงินบำนาญเนี่ยชวนเขามาฟังดูก่อนธุรกิจ
ครับ
indeem เป็นไงแล้วก็ลองดูซิว่าเปิดโอกาสให้ตัวเองไหมอะไรเงี้ยค่ะเราพบว่าธุรกิจเนี่ยมันตอบโจทย์เราสามารถ สร้างเป็นอาชีพที่สองทำควบคู่กับงานประจำได้หรืออยากจะแบบมาสร้างเงินบำนาญเงี้ยค่ะไปปลดหนี้ได้เนี่ยก็มาลองจับมือกับคนที่เขาแชร์คลิปนี้
ครับหรือติดต่อมาที่พี่จิม
ไปสำเร็จในธุรกิจนี้ดีกว่า ค่ะก็ได้เลยค่ะขยันสิบปีขยันผิดวิธีทำมาทั้งชีวีก็เหมือนเหนื่อยมาฟรีๆแต่ถ้าเราได้เจอโอกาสอยู่ถูกที่ถูกเวลามันเป็นเครื่องมือที่ใช่เนี่ยเดี๋ยวรายได้ที่ชอบเนี่ยมันจะตามมาเองอะค่ะพี่จีมบุญญานันท์ปัญญาเลิศชัยขอฝากธุรกิจ
ก็ได้ใช่ไหม
indeem มาลองศึกษากันด้วยกันนะคะ